DeeQuick สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการอธิบายวิธีการ เพิ่มกล้องนะครับ ถ้าเผื่อลูกค้าได้รับของไปแล้วแบบว่ามีปัญหา กล้องพังกล้องเสียหรือว่าเคลมกล้องนะครับ ได้กล้องใหม่ไปจะต้องทำยังไงบ้าง วันนี้เราจะมีการอธิบายให้ดูกันนะครับ ก็ถ้าเผื่อเราได้กล้องมาใหม่นะฮะก็จะเป็น ได้กล้องมาอย่างนี้ นะครับ วิธีการเพิ่มกล้องใหม่นะครับผม เราก็ เสียบกล้องใหม่ได้เลยนะฮะก็เปิด เปิดสายไฟ เสียบสายไฟ นะครับ เดี๋ยวนะครับอันดับแรก อันดับแรกนะครับถ้าเรา ได้กล้องใหม่มาแล้วก็ที่เราเอ่อที่ตัว เอ็น วี อาร์ นะครับเครื่องรับให้ต่อสายแลนก่อนสายแลนกับเราเตอร์นะครับผมแล้วก็ ส่วนตัวกล้องนะครับ มานี่ อย่าให้เห็นขานะ
เขียนเรียบร้อย
อ่ะ ซูมใกล้ๆ ซูมไม่เห็นประมาณแค่นี้เราก็ส่วนตัวกล้องนะครับแล้วก็ ส่วนตัวกล้องนะครับแล้วก็เสียบสายครับผม อ่าเสียบอะแดปเตอร์ครับ ตัวกล้องเสียบอะแดปเตอร์ไปเสร็จแล้วก็ เสียบสายแลนครับสายแลนกับเราเตอร์ครับ นี่ครับ เสียบสายแลนเสร็จเดี๋ยวเรา ปรับ ปรับนิดหน่อย โอเค ครับผม เสร็จแล้วกลับมาที่ตัวกล้องครับ มาครับ คุณลินดา ดูที่หน้าจอเลยครับ ครับ เรากลับมาที่ตัว เอ็น วี อาร์ นะครับตัวกล้อง คลิกขวาครับเข้ามาที่โปรแกรม นะครับเมนู Video Manage นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ช่องแปดยังว่างอยู่นะครับ ช่องแปดยังว่างอยู่ No Video ให้มากดที่ Auto Add ครับ กด Auto Add เขาจะถามว่าคุณแน่ใจใช่ไหมตอบแน่ใจครับ ใช่ครับต้องการให้ Modify นี่ครับเครื่องจะค้นหาสัญญาณ ของกล้องนะครับที่จับได้ในตอนนี้ แล้วก็กำลังเซฟไป ครับผม อ่า อ๋อ ตอนนี้เราเมื่อกี้ ตอนนี้เราใส่กล้อง กล้องที่เปิดอยู่ตอนนี้มีอยู่ เจ็ดตัวนะครับ ตัวที่เพิ่มเข้าไปใหม่คือช่องที่เจ็ดนะครับ สังเกตเลข ไอ พี นะครับ เลข ไอ พี จะยังเป็น ไอ พี ของตัวกล้องอยู่ นะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าตอนนี้มันก็ได้ถูก connect ไปแล้วฮะ เราสามารถ ดูได้นะครับ นี่คือกล้องตัวเมื่อกี้นะฮะที่เราใส่ไป สังเกตมุมขวาบนนะครับ ตรงนี้ จะเห็นว่าสัญญาณการรับเขาเนี่ย เป็นระบบสัญญาณภาพแบบผ่านระบบแลนนะฮะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ไม่เหมือนกับตัวอื่นนะครับ ตัวอื่นจะเป็นสัญญาณภาพผ่านคลื่นวิทยุนะครับ นี่ฮะจะเป็นตัวนี้ หรือว่าเราก็เข้ามาดูความแน่ชัดนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง กดที่ Detector นะครับ ดูว่าการสัญญาณเขาสัญญาณเขาเชื่อมต่อแบบไหนนะครับ นี่ฮะ ตัวที่เจ็ดนะครับ ตัวที่แปดไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ขึ้นสีแดง ตัวที่เจ็ดขึ้นเป็นสีเขียวคือเป็นระบบผ่านระบบแลนอยู่นะครับ ส่วนตัวอื่นก็เป็นระบบผ่านคลื่น ของตัวเครื่องนะครับ Wi-Fi โอเค อันนี้เข้ามาเช็คดูนะครับ เสร็จแล้ว เราเพิ่มกล้องเข้าไป ผ่านระบบแลนแล้ว ต่อไปเราต้องการทำให้มันเชื่อมต่อ ผ่านระบบ Wi-Fi นะครับ ของตัวกล้องเอง ให้มากดที่ Match Code ครับ กด Yes เหมือนเป็นการฟิกนะครับว่า ให้เขาจำว่าเราจะต้องการ บันทึกกล้องตัวนี้เข้าไป ระหว่างนี้ก็ฟังคุณจ้ำร้องเพลงไปก่อนนะครับ
ที่จะเดินทุกอย่าง รอบกาย ฉันมีแต่ความงดงาม
อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่ง อ่า matching please wait อ่า บอกว่า
ของเธอ ฝากในส่วนลึก
ไม่
ของวิญญาณ เธอคือฝัน ที่เป็นจริง ที่ใจของฉันคนนี้
stop ไปก่อน
ฝัน
นะครับ
สุดตัวเองก็ยอมจำนน
สังเกตนะครับว่าจะขึ้นหน้าจอออกมาสองอันนะฮะ
ก็ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา
อันนี้เป็นช่องเดิมนะครับ เมื่อกี้จะเป็นช่องที่เราต่อระบบแลนนะครับ
เพียงปรารถนา
แต่อันนี้คือมันบันทึก
ส่วนอันนี้จะเป็นผ่านระบบ wireless
ลำแส
นะครับ จะเห็นว่าจะมีสีเขียวขึ้น
ง สีทอง
เนี่ยครับ
จุด
เราดูกันชัดๆนี่ฮะก็ได้แล้วนะครับ
ตัวเอง ก็ยอมจำนน ลุกเป็นไฟ
ก็คือตอนนี้เชื่อมต่อทั้งระบบแลนแล้วก็
มา
ระบบ wireless นะครับ
เพียงปรารถนา
มันก็เลยมีเหมือนกันสองช่อง เดี๋ยวผมจะทำการถอดสายแลนออก
แล้วก็จะใช้ได้เลย
นะครับ
อันนี้คือมันบันทึกปะเนี่ย
บันทึกอยู่ครับ ถอดสายแลนออกนะครับ ก็จะเหลือแต่ระบบ wireless อ่าเนี่ยหายไปแล้ว
ฉันคือไฟ แก้น้อยเดียว สาดแสงในใจ
เฮ้ย
เมื่
ลงไป
อ
เนี่ยฮะหายไปแล้วเหลือแต่ระบบ
เลือน
wireless นะครับ
หันมามอง
อันนี้คือเราสามารถ
และพบเพียงเงา
อันนี้ก็คือ
เธอ
บันทึกเพิ่มกล้องเรียบร้อยแล้วครับผม
คือไฟ
แล้วก
แก้
็
น้อยเดียว เพราะรักจริงใจอย่างนั้น
แถมมาอีกนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยบางทีว่าลูกค้า
เพียงแค่เธอนั้น เพียงแค่เธอมอง
ได้กล้องตัวนี้ไปแล้วทำไมกล้องตัวบางตัวถึงไม่ขึ้นนะครับ
ก็พอ
กด
แม้จะปลอย
ให้แน่ใจนะครับว่าลองเช็คให้แน่ใจนะครับว่า
ว่าหันไปตาม
อะแดปเตอร์นะครับทำงานมีไฟอยู่นะครับ
แสงจากดวงอาทิตย์
ถ้าไม่ได้ก็ลองเปลี่ยนอะแดปเตอร์ดูบางทีอะแดปเตอร์อาจจะพัง แล้วก็ลองมาที่เข้ามาที่ Auto Add ครับ
ตัวเอง ก็ยอมจำนน
แล้วก็เหมือนกับว่าให้เขา
ก็ลุกเป็นไฟ
refresh นะครับ
ขึ้นมา
ค้นหาสัญญาณกล้องนะครับ ถ้ากล้องมีการ
เพียงปรารถนา
อยู่ในรัศมีสัญญาณนะครับ
ให้มีลำแสงสีทอง
เขาจะมองเห็น ครับ
ตัวเองก็ยอมจำนน ก็ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ทนตะวัน หันมอง ตัวเองก็ยอมจำ
อ่าครับเนี่ย อ๋อแล้วก็อยากให้ดูสังเกตที่ เลข ไอ พี นะครับว่าเลข ไอ พี เมื่อกี้ของกล้องครับได้ถูกเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ ให้ได้เข้ากับเลข ไอ พี ของ เอ็น วี อาร์ นั่นเองนะครับผม โอเคคลิปนี้ขอขอบคุณมากครับ มีข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อ ส่งข้อความมาที่ใต้คลิปได้เลยครับผม วันนี้deequickขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เราได้ที่ deequick Channel เพื่อติดตามข่าวสารและรีวิว gatget ใหม่ๆได้ก่อนใครนะครับ